Hey!
ร้องไห้
One, two, three. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Everybody say
เฮ้ยดีๆ
happy birthday to you. Have a great time on your birthday สุขสันต์วันเกิดคนไทยด้วยนะครับ And from Indonesia, selamat ulang tahun, semoga bahagia. And from Philippines, maligayang kaarawan po. แบงค์แบงค์ขอไป ไปก่อนไป
เออ เออ เออ
Happy birthday!
โอ้วันเกิดเพียบเลยอ่ะวันเนี้ย
Happy birthday!
นะ จับกล้องให้แม่
Have a great time on your birthday. Thank you so much, everyone, for sitting back in the bar. Thank you so much. From Indonesia, from Thailand, and from Philippines. Maligayang kaarawan po.
เออเออ
And say hi to the girls from Yemen. I'm going to take a break just only 15 minutes, so we come back again for the last set. Thank you so much. พักสักครู่เดียวประมาณ 15 นาทีเดี๋ยวกลับพบกันในเบรกที่ 2 ขอบคุณครับ
เออเออ อ่า เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอ้มีหลายคู่มากเลยนะวันนี้ครับวันนี้ก็มีคู่ข้างๆด้วยนะฮะ Happy birthday โอ้วันเกิดวันเดียวกันอีกอ๋อ นี่ก็ Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณพ่อลูก
ขอให้มีความสุขนะครับ
คุณพ่อลูกนะคะ
ม่อนอวยพรให้แม่ลูก
ก่อนมาหอมแก้มแม่
อ่าเอด้าไปลูกฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
ไอ้ด้าด้วยไอ้ด้า ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ลูก
ไปฝั่งโน้นเร็วเร็วเร็ว
มาฝั่งนี้
วันเดียวลูกไป
อ่ะ
Happy Birthday
มาม่อน ม่อน คนละข้างมา เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้
มา
มาลูกมาเร็วเร็ว
ด้า
อ่ะเร็วเร็ว
จุ๊บแม่
อ่ะคนละข้างมาหอมแก้มแม่คนละ
Happy Birthday แล้วลูกคนละแก้วแล้ว มอน
อ่ะเร็วเร็วพ่อถ่ายรูป
Action เร็วๆดีๆหอมดีๆโอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มอน
เอามาถ่ายรูปกันลูก
โอเค Happy Birthday เอาดิอ่ะ
หมดแล้วยังเป่าเลยนะ
หมดแล้วเปล่า Happy Birthday ขอให้มีความสุขนะสมความปรารถนา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เป่าแล้วนะคะ เย
โอเค
้
อ่ะดอกไม้ อันนี้ตัวแทนแห่งความรักสีแดงมอน มอนไอด้า
เดี๋ยวม่อนม่อนม่อนแม่เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปก่อน
ไอด้า อ่ะมอนอ่ะ
คนละอันมาถ่ายรูปมา
ไอด้าเร็ว โอเคเลยอันนี้นี่อยู่ใกล้นี่ แม่อีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่งมอนอีกทีหนึ่ง
มาหอมแก้มก่อน
โอ้ สวยมอนขออีกทีหนึ่งมีภาพมีภาพ
ใครหอมแก้มใคร เหลือพ่อเหลือพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปได้ มอนไทยมอนไทย จับใจพ่อด้วยแค่นี้จับนี่
จับมาฝั่งนี้ลูกจับมาฝั่งนี้อ่ะ
Happy Birthday ขอให้มีความสุขนะครับ
ใครหอมแก้มใคร
โอเค
ถ่ายอีกรีถ่ายเลยลูกถ่าย
โอเคขอบใจ
เอาใส่เป๋าเหมือนเดิม ถ่ายรูปให้แม่ก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อน
โอเค ไม่อยู่ฝั่งนี้สวย อ่ะ
ได้ละ
แม่เอาทางนี้อ่ะ เพราะว่ามันอยู่คนเดียว โอเค โอเค